สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มงานนิติการนะคะ เป็นที่สงสัยของทุกกลุ่มงานว่าเราจะแสดงอะไร ทุกกลุ่มงานสงสัย
โลโล
นะคะน้องอิมน้องอิมไม่ไม่ดังค่ะ ดังไหมคะ
โลโลโลค่ะค่ะค่ะหลังจากที่มีแต่คนมาสอบถามนะคะว่าเราจะซ่อนเร้นลับอะไรกันนักหนานะคะตอนนี้ค่ะเราก็พร้อมจะแสดงแล้วค่ะ
โอเค Music ค่ะ
เชิญค่ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร ไม่มาสมใจ คันอยู่ข้างในและคันหูที่ไร ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นเราบอกแล้วว่าเราจะเต้นคันหู
ใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะคันหูเรามันเบาไปขออีกรอบค่ะ
เราไม่มีใครเชื่อ นครลุกทุกที
โอเคค่ะเรานอกเรื่องมานานแล้วนะคะ คือ ยังค่ะพอพอเข้าเรื่องค่ะเข้าเรื่อง
โอเคค่ะความจริงเราจะแสดงอะไรคะ
ก็คือ เราเตรียมการแสดงมาแล้วค่ะด้วยความว่าจะให้สองสาวหน้าตาดีแบบเราอะโชว์อย่างเดียวก็ไม่ไหวใช่ไหมคะนิติการก็รู้ผู้ชายเยอะ
ใช่ เราก็ต้องใช้สอยผู้ชายของนิติการให้คุ้มค่านะคะ
ให้ ให้เป็นประโยชน์หน่อยนะคะเชิญค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
หล่อไหมคะหล่อไหมคะ
เราคัดมาแล้วค่ะทั้งสำนักสี่คนนี้หน้าตาดีที่สุด
ความจริงวันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องอิม
เราจะมาทำการประกวดค่ะใครที่หล่อที่สุดก็คือการประกวดอะไรคะพี่ตั๊ก
ชายซามค่ะ
งามค่ะงาม
งามนะคะนี่เป็นผู้ที่เราคัดเลือกมาแล้วเป็นรอบสุดท้าย
งาม ค่ะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะ
ใจเย็นค่ะป้าใจเย็นใจเย็น
เย็นใจเย็นนะคะเก็บอาการนิดนึงโอเคค่ะงั้น เรามาพบกับเออมากันเยอะเลย
พร้อมเต็มที่ค่ะพร้อม
โอเคค่ะโอเคค่ะ พบกับ การประกวดชายงาม มาเรามานับถอยหลังกันค่ะ
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สองหนึ่ง
เชิญค่ะ
ใจเย็นได้ด้วยนะคะป้าป้าคะสงบสติอารมณ์หน่อยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเงียบเงียบ
ป้า
ทีมงานเราก็ทางเราจะควบคุมพี่ๆไม่อยู่แล้วนะคะ
เบาๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ การเอาเดี๋ยวกลับกลับ
เดี๋ยว อ่า
กลับสู่การแข่งขันก่อนนะคะ
ยังค่ะเราควรมาดู มาดูหน่อยค่ะ
กลับสู่การแข่งขันก่อน
การแข่งขันของเรา
การประกวด มันก็ต้องมีเบอร์จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ผู้เข้าประกวดของเราน้องอิม ยังไม่มีเบอร์เลย
ยังไม่มีเบอร์ ว้ายทำไงดีอะคะ
แต่น้องตั๊กมีเบอร์
เอาละค่ะเราจะทำการประมูลนะคะประมูล
แต่น้องตั๊กมีเบอร์ แต่ว่า
ทำไงดีคะพี่ตั๊ก
แต่เราก็ต้องให้เป็น ใจเย็นค่ะใจเย็นคุณเหมือนกัน
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เดี๋ยวนะคะเราจะไปต่อไม่ได้เราไปเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวขอรบกวนนะคะ
เราเชิญเซเลบเซเลบ
ขอเป็น ขอเป็นเซเลบเซเลบในงานมาแปะเบอร์
เซเลบเซเลบ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายนี้ขอเป็นเซเลบนะคะ
เราจะเชิญเซเลบของสำนักเราค่ะ
ท่านแรกนะคะ ค่ะ
ท่านแรกค่ะเบอร์หนึ่ง
ขอ ค่ะขอเชิญท่านเลขาเยาวลักษณ์รบกวนติดเบอร์น้องหน่อยค่ะ
อยากอยากให้คนไหนเป็นเบอร์หนึ่งจะติดตรงไหนก็ได้นะคะ
ชี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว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 
ได้เลยนะคะ
ตั๊กขอบอกก่อนว่าการประกวดชายงามเนี่ยเขาติดเบอร์เขาติดกันตรงนี้
ไม่ค่ะเขาติดตรงกลางค่ะพี่ตา
ตรงนี้
ก็แถวๆนั้น
อ่ะ
ก็
ไม่ได้ค่ะติดไม่ได้ค่ะไม่ได้
จะบดบังใบหน้าอันหล่อเหลาที่เราคัดเลือกมาแล้วค่ะ
รบกวนขอเชิญค่ะแล้วแต่ท่านเลขาเลยค่ะชอบเบอร์ไหนติดเลยค่ะ
ก็คุณ เรียนเชิญท่านเลขาค่ะ อยากให้คนไหนเป็นเบอร์หนึ่งค่ะติดได้เลยค่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะ
เขาแอนตรงไหนมาท่านเลขา จัดการเลยค่ะ
เขาโชว์ด้านไหนโชว์ตรงไหนให้ท่านติด
ไม่เป็นไรค่ะเหน็บเหน็บเอาก็ได้ค่ะท่านเหน็บได้แล้วค่ะขอบคุณท่านเลขามากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะให้ใจเย็นๆค่ะท่านแบ่งแบ่งท่านอื่นบ้าง
เซเลบท่านอื่นบ้างค่ะ
ค่ะค่ะงั้นรบกวนเชิญท่านที่สองต่อเลยนะคะ ขอเชิญท่านเลขาสุกัญญาค่ะ เลือกได้เลยค่ะ
อยากให้
ใจเย็นๆนะคะท่านใจเย็นๆไอที่แจกสติ๊กเกอร์เมื่อกี้เริ่อยากแปะกันหรือยัง
อยากให้เบอร์สองเป็นคนไหนนะคะ ติดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสติกเกอร์ที่เราแจกกัน เป็นของหายากนะคะ คนไหนดีคะ
ชอบตรงไหนคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ
เรียนเชิญท่านต่อไปดีกว่าค่ะ
รบกวนขอเป็น ค่ะขอเป็นฝ่ายอ้อค่ะ
เชิญค่ะเรียนเชิญขึ้นมาติดเบอร์สามนะคะ
ใจเย็นค่ะใจเย็นเดี๋ยวเป็นลมบอกให้เตรียมยาดมมา
เหลืออีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ชอบเบอร์ไหนฝ่ายติดเลย นี่อันนี้ฝ่ายมาจากข้างล่างเลย
นี่เราเหลือเบอร์สุดท้ายแล้วค่ะเหลือเบอร์สุดท้าย
ขอขอเชิญขอเชิญเป็นฝ่ายแหม่มดีกว่าค่ะอ่าติดได้ลูกเนาะ เบอร์สี่ นี่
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 เป็นไงคะซิกแพค ติดได้พี่วิชัยอ่ะพี่วิชัยอะค่ะฝ่ายเหลือคนเดียวค่ะเลือกไม่ได้ค่ะเลือกไม่ได้ค่ะเลือกไม่ได้
ตรงไหนตามใจเลยค่ะพี่วิชัยอยากให้ติดตรงไหนคะ
เย็นใจเย็น
จะไปไหมเนี่ย จะได้ไปต่อไหมคะ
ใจเย็นใจเย็นนะคะอ่าต่อไปนะคะ
เอาละค่ะขึ้นชื่อว่าการประกวดนะคะมันก็ต้องมีอะไรมาโชว์นิดนึงว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งพี่ค่ะเดี๋ยวยังพูดไม่จบค่ะ
ใจเย็นนะคะ
มาโชว์ให้รู้ว่าอะไรเป็นเกณฑ์ตัดสิน
การประกวดนะคะ อ่า
ว่าใครจะชนะ
ค่ะการประกวดนะคะทั้งหมดมี เจ็ดท่าด้วยกันนะคะเริ่มจากท่าที่หนึ่งค่ะ Front Double Bicep ท่านี้นอกจากเป็นการโชว์กล้ามเนื้อ bicep โดยตรงแล้วยังสามารถโชว์กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าของลำตัวได้ทุกชั้นด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะน้องพิม
ส่วนท่าที่สองนะคะคือท่า front lat spread นะคะท่านี้นะคะเป็นโชว์ความกว้างของปีกนะคะหรือสีข้างนะคะที่ค่อยๆเรียงกันลงมาเป็นก้อนๆค่ะ
ค่ะต่อด้วยท่าที่สามกันเลยนะคะคือท่า side chest นะคะท่านี้แสดงกล้ามเนื้ออกด้านข้างนะคะ จะดูความนูนหนาของอกนะคะ ค่ะต่อเลยค่ะน้องพิม
ท่าที่สี่ค่ะ ท่า rear double biceps นะคะท่านี้นะคะเป็นท่าแขนกล้ามเนื้อด้านหลังค่ะ ส่วนบนส่วนล่างตลอดจนกล้ามก้นค่ะ
ค่ะ
และกล้ามเนื้อตรงตรงขาด้านหลังค่ะรวมทั้งน่องเรียกว่าเป็นโชว์กล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะคะ
ค่ะท่าที่ห้านะคะคือท่า rear lat spread ท่าแสดงกล้ามเนื้อปีกหรือสีข้างด้านหลังนะ คะท่านี้เป็นท่าที่สี่นะคะ
ท่าที่หกค่ะ คือท่า side tricep นะคะท่านี้นะคะจะโพสจะโพสยากมากนะคะ คือบังคับให้เบ่งกล้ามเนื้อ triceps นะคะ คือในหลาย ๆ มุมหลาย ๆ องศาเพื่อดูว่าแบบไหนที่กล้ามเนื้อ triceps เนี่ยดูดีที่สุดนะคะ ตรงไหนดูดีที่สุดนะคะก้อนไหนดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะท่าสุดท้ายของการเป็นท่าบังคับนะคะ คือท่า abdominal and thigh ค่ะ ท่านี้แสดงกล้ามกล้ามท้องและต้นขาค่ะ
เอาละค่ะ ก็มาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือท่าฟรีสไตล์ค่ะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะ จะโพสท่านะคะ เพื่อเรียกคะแนนที่ทุกคนมีหัวใจไว้นะคะเพื่อให้ทุกคนมาติดหัวใจให้กับผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ตอนนี้นะคะใครที่มี แปะสติกเกอร์ได้แล้วค่ะ
ใครมีสติ๊กเกอร์ที่ติดมือเชิญค่ะ
ใครมีสติกเกอร์อยากแปะตรงไหนแปะค่ะ
เชิญค่ะ เราจะนับคะแนนจากสติ๊กเกอร์นะคะ
ใจเย็นค่ะใจเย็นได้ค่ะทุกคน
พี่การค่ะ
พี่ปัดถึงกับขึ้นเวทีมาเลยทีเดียว ไม่ไหวจะเคลียร์สุดยอดพิธีการสุดยอด
กันนะคะ
เก็บเก็บเอ่อเก็บอารมณ์กันหน่อยนะคะกรรมการทั้งหลายนะคะเก็บอารมณ์กันหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆนะคะเฮ้ยสติกเกอร์สติกเกอร์ไม่มีอย่าจับนะคะสติกเกอร์ไม่มีอย่าจับ
เด็กๆที่ท่านเข้าไปตัวนะคะ กรรมการคะกรรมการคะน้ำลายอย่าหกนะคะ
กรรมการทั้งหลายคะใจเย็นๆค่ะ
กรุณากรุณาเลือกที่แปะที่ท่านพอใจนะคะ
แตะได้ทุกที่ที่ท่านพอใจค่ะ
เดี๋ยวเราจะนับคะแนนจากสติ๊กเกอร์ที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับนะคะ เลือกแปะเอาเลยนะคะ มุมไหนที่ท่านชอบใจนะคะ วันนี้จะกลายเป็นของท่านนะคะ โอ้ทุกคนล้นหลามนะคะ
เที่ยวกันไหมไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับ
เอาแล้วนะคะ เอาแล้วค่ะ เรามาถึงเวลาแล้วค่ะพี่ตั๊ก
ตำมั่วตำซั่วตำแตงก็หัวออกแรงแล้วตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่
โอ้
พอแล้วค่ะ
เบอร์หนึ่งนี่ลีลาไม่เบา
พอแล้วค่ะถึง
โอ
นะ
เวลาสมควรแล้วนะคะ
เคค่ะ เวลาน้อยเวลาน้อยใช้สอยอย่างประหยัดค่ะ
เราขอทำการปิดโหวตนะตอนนี้เลยนะคะ
ดูจากโอ้โห คิดว่าใครได้ที่หนึ่งคะเนี่ย
จะนับกันถูกไหมนะ
ไม่ถูกแล้วค่ะ
เรา เราจะนับยังไงคะเนี่ย
เรา
เดี๋ยวนะคะ พี่ตาคะหนูหนูขอทราบเลยค่ะทำไม ทำไมเยอะ เยอะแบบนี้ค่ะ ถ้าเรานับเองเราก็ไม่ได้เราขอทีมงานขอตัวช่วยสองคนได้ไหมคะมาช่วยนับ
ขอน้องตั้มมาน้องตั้มกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
น้องตั้มค่ะน้องตั้มตั้มพี่ตั้มคะ
ช่วยนับคะแนนนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
น้องตั้มขา
น้องตั้มอยากให้ใครได้ที่สี่
น้องตั้มขามีมีกติกานะคะห้ามลวนลามชายงามของดิฉันนะฮะ ของดิฉันทั้งสี่คนนะฮะ
อนุญาตให้แค่ จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ
อ่ะด่วนนิดนึงค่ะด่วนนิดนึงเวลามีน้อยใช้สอยประหยัด เวลามีน้อยค่ะอ่ะค่ะ ใจเย็นค่ะน้องตั้มคิดว่าใครได้ที่สี่ ให้น้องตั้มตัดสินกันเลยทีเดียว อย่านานกันเลือกยากขนาดนั้นเลย เฮ้ยพี่ฉันน่ะเยอะนะตรงนั้นน่ะ ที่สี่นะที่สี่ที่สี่ หันหันหลังอีกรอบไหมหันหลังโชว์โชว์ผลงานนี่
เอ๊ะ
หันหน้าหันหน้าพอแล้วพอแล้ว มันอะไรน้องตั้มบอกว่ามันอะไร หันหน้าค่ะหันหน้าสงสารผอ โอเคค่ะน้องตั้มว่าใครได้ที่สี่คะ อูให้พี่อูได้ที่สี่นะคะ
เราก็ทำการมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้ที่สี่กันเลยนะคะ
รบกวนให้ผอมอบรางวัลนิดนึงค่ะผออ๋อพี่แหม่มก็พอใช่ไหมอ๋อแล้วให้รางวัลที่หนึ่งนะคะเอางั้นเป็นพี่แหม่มก็ได้ค่ะ อ๋อเป็นท่านเลขาได้ค่ะ ท่านเลขาเชิญอีกรอบค่ะ
รางวัลน่ะ รางวัลรางวัลเป็นถ้วยเอ่อถ้วยน้ำจิ้มอ่ะ
มีถ้วยให้นี่ให้ไหมถ้วยน้ำจิ้ม
เราเรามีถ้วยนะคะ
ถ้วยน้ำจิ้มสำหรับที่สี่นะ
สำหรับผู้ที่ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามค่ะ
ถ้วยน้ำจิ้มจากเมืองจีน
เป็นเด็กๆนะฮะ
ยัง ยืนรอสิเป็นกรรมการก่อน
แต่งตัวมาแล้ว
เดี๋ยวเวทีหักเดี๋ยวเวทีหัก โอ้โห ค่ะพี่อูเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
น้องคงเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไม่ตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไม่ตับ
ค่ะขอบคุณค่ะต่อไปค่ะน้องตั้มด่วนค่ะด่วนสามค่ะสามสามเลือกใครคะ
ตั้มอย่าคิดนานตั้ม
เอาพี่วิชัยเอามาเลย อ่ะน้องทอ รบกวนท่านเลขาสุกัญญาด้วยค่ะ
เชิญท่านเลยค่ะสุกัญญานะคะขึ้นมามอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ
รางวัลเป็นอะไรคะ
เป็นถ้วยน้ำชาค่ะ
ถ้วยน้ำชาเมื่อกี้ถ้วยน้ำ
ไปจิบ
ให้เอาไปซด
จิ้มใช่ไหมคะ รางวัลที่แล้วถ้วยน้ำจิ้มอันนี้เป็นถ้วยน้ำชานะคะใช้ได้จริงนะคะ
ตับตับไหนครับ โอ้โหให้ต้องเยอะจังได้ที่สามอ่ะโอ้ยน้องตั้มมันยากไปไหมอ่ะที่สองกับที่หนึ่งอ่ะ ฉันถือเอง
เป็นไงล่ะ เอาใครดีอะคะ
พี่รู้ค่ะ สวยเลือก
แต่คนเนี้ยคนเนี้ยขอเป็นที่สองได้ไหมอะ
อ่าได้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 โอเคค่ะงั้นก็ ขอเชิญไผ่อ้อหน่อยค่ะไผ่อ้อรบกวน
ขอเชิญฝ่ายอ้อค่ะ
มอบรางวัลหน่อยค่ะ
รบกวนมามอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
อันนี้ถ้วย
อันนี้จะเป็นถ้วยกาไก่นะคะ
ถ้วยแม่ไก่
นี่เป็นถ้วยน้ำพริกตาไก่นะคะ
ถ้วยน้ำพริกนะคะ
บ้านหนูเขาเรียกว่าถ้วยกาไก่ค่ะ
จิ้มจิ้ม เออพี่วิชัยใช่เล่นนะเนี่ยเห็นเต็มเต็มยิ้มยิ้มจัดหนักเลย
ก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
ขอบคุณค่ะเฮ้ยมีที่หนึ่งใครอะเนี่ย เอาปิดบอลจบจบ สุดสุดเชิญด้านหน้าเลยค่ะคุณอาคม
นี่ดิฉันถือถ้วยมาด้วยความยากลำบากมากเลยนะคะ
ทำไมถึงยากคะ ทำไมถึงเดินยากคะ
มันมันมันติดอะไรหรือเปล่าคะ
มีภาพก็บอกเดินยาก
โอเคค่ะโอเค งั้นก็ขอเชิญท่านผอ
เรียนเชิญท่านผอนะคะมามอบรางวัลชนะเลิศนะคะ
มอบรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ อาจจะแปลกใจทำไมนิติกรเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ ค่ะ ได้ซองเลยนะคะ
ได้ซองด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ